ทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงลานกางเต็นท์นายฮ้อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดินเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะครับ ฉันก็ค่อยเอาตัวแหย่ไปทีละ
อุ้ยลิง
นะ
เมื่อกี้สองตัวอยู่ข้างซ้ายมือ
ว่ายติดกระทะติดกระทะ
นู่นนะครับ ยอดเขา แหมสวย เสียงชะนีก็หยุดร้องไปด้วยเสียดายมากเลย
ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันดีกว่านะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะครับ จะเป็นชาชูราเมงนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันใน EP ที่ 40 กับช่องหนีเที่ยวกับเธอกันอีกครั้งนะครับสำหรับ EP ที่ 40 นี้ก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายของทริปต่อเนื่อง 5 วัน 4 คืนกันแล้วนะครับ โดยสถานที่ที่กบและคุณป้อมกำลังจะไปกางเต็นท์ใน EP ที่ 40 นี้จะมีชื่อว่านายฮ้อยแคมป์ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี แต่ก่อนจะไปรับชมกันผมขอฝากทุกๆท่านที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องของพวกเรากันเลย รบกวนช่วยกดติดตามตรงปุ่มสีแดง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวให้กับพวกเรากันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงลานกางเต็นท์นายฮ้อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดินเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะครับ
ทุกคนครับสำหรับ footage ตรงช่วงนี้นะครับ เนื่องจากพวกเราทำไมค์หลุดเสียงก็เลยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นผมจะขอพากย์เสียงเข้ามาแทนนะครับ
Okay.
สำหรับลานกางเต็นท์นายฮ้อยแห่งนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่ตามที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปกันแล้วนะครับ โดยจะเป็นลานกางเต็นท์ที่มีขนาดเล็ก แต่วิวและบรรยากาศเรียกได้ว่าใหญ่เกินเบอร์มากเลยครับ และที่สำคัญนะครับ คุณลุงเจ้าของลานก็ยังเป็นกันเองมากด้วย แถมยังใจดีฝุดๆ ซึ่งก็ทำให้พวกเรารู้สึกถึงความเอาใจใส่ของคุณลุงที่อยากให้ลูกค้ามีความสุขกับการที่ได้มากางเต็นท์ที่นี่กันครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
มีหลังซ้ายเลยเพิ่งทำใหม่
อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
เพิ่งจะขึ้นน้ำต้องเดินบนหญ้า
สไลเดอร์ลงไป
เนี่ยต้องพยายามเดินบนหญ้าแล้วมันลื่น
สำหรับในเรื่องของค่ากางเต็นท์นะครับ โดยจะมีค่าบริการเข้ากางเต็นท์คนละ 175 บาทต่อคืน สามารถลงไปพายเรือเล่นน้ำตกปลาได้ครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่ถือว่าถูกมากเลยนะครับ และสำหรับในเรื่องของการตั้งจุดหมายปลายทางสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ โดยทุกคนจะต้องตั้งจุดหมายไปที่ลานกางเต็นท์นายฮ้อย ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนระวังในเรื่องของการตั้งจุดหมายปลายทางกันให้ดีนะครับ เพราะเวลาที่พิมพ์คำว่านายฮ้อยแคมป์ระบบนำทางมันจะมีให้เราเลือกอยู่2 choice คือ นายฮ้อยแคมป์ที่อยู่จังหวัดสกลนคร ซึ่งมันจะเป็นคนละที่กันเลยนะครับ ดังนั้นที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องเลือกเป็นลานกางเต็นท์นายฮ้อยที่อยู่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และสำหรับเส้นทางในการเดินทางนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางมาจากกรุงเทพก็จะเป็นเส้นทางเดียวกันกับที่พวกเราไปกางเต็นท์กันที่ Forest Camp ใน EP ที่ 13 กันเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะต้องขับผ่านค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่ด้วยครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ที่นี่ โดยบริเวณรอบๆลานกางเต็นท์ในรัศมี 12-20 กิโลเมตร จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆมากมายเลยครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างนะครับก็จะมีอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณซึ่งจะอยู่ห่างจากลานกางเต็นท์นายฮ้อยเพียง 12 กิโลเมตรเองครับ หรือหากใครที่อยากจะไปถ่ายรูปเล่นที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็จะอยู่ห่างจากลานกางเต็นท์นายฮ้อยเพียงแค่ 14 กิโลเมตรเองครับ แต่ถ้าจะไปถึงอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จะต้องขับรถไปประมาณ 54 กิโลเมตรได้มั้งครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือสำหรับใครที่มุ่งหน้ามาจากค่ายฝึกเขาชนไก่ โดยในระหว่างทางนะครับก็จะมีป้ายเตือนให้ระวังช้าง ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถกันสักหน่อยนะครับ แต่ก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้องระวังด้วยเหมือนกัน ก็คือตรงช่วงเขื่อนท่าทุ่งนา ซึ่งตรงบริเวณนั้นนะครับก็จะมีป้ายเตือนให้ระวังลิงกันด้วยครับ เพราะอาจจะมีลิงอยู่บนถนนก็เป็นได้ครับ
ฉันอาบสายๆก็ยังพอ
ฉันก็ค่อยเอาตัวแหย่ไปทีละ
อาบได้ อุ้ยลิง
นะ
เมื่อกี้สองตัวอยู่ข้างซ้ายมือ มันเห็นรถมา มันก็เลยวิ่งเข้าไปข้างใน
และสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะแวะซื้อของเติมเสบียง ซึ่งที่ลานกางเต็นท์นายฮ้อยแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าแทบรับจบในที่เดียวเลยก็ว่าได้ครับ เพราะตรงหน้าปากทางเข้าลานกางเต็นท์นะครับจะมีร้านค้าของคุณลุง ซึ่งภายในร้านนะครับก็จะมีสินค้ามากมายหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มต่างๆ อาหารกึ่งสำเร็จรูป อาหารแช่แข็งจำพวกของทานเล่นหรือเนื้อสัตว์ซึ่งหากใครที่สั่งหมูกระทะมาทาน และอยากได้เนื้อสัตว์เพิ่มก็สามารถมาซื้อที่ร้านของคุณลุงกันได้เลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาที่นี่แต่ไม่มีเต็นท์กับเครื่องนอน คุณลุงท่านก็มีให้เช่าเช่นกันนะครับ ซึ่งราคานั้นผมแนะนำให้สอบถามที่เพจ Facebook ของทางร้านกันดีกว่านะครับ เพราะจะได้ราคาที่เป็นปัจจุบันมากกว่าครับ
わかりました。
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
540 บาทครับ
เท่าไหร่นะฮะ
540 บาท
540 บาท อันนี้สามารถสั่งได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเหรอครับ
6 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครับครัวถ้าเครื่องดื่ม5
6 โมง
ทุ่มครับพี่
อ๋อครับ ทุกคนครับ EP ที่แล้วได้ปลากับกุ้งมาใช่ไหมครับ EP นี้เอาไหม <laughs> อันนี้จะเป็นแม่น้ำแควใหญ่นะครับ อึ๊บ <laughs> ความ ปลาจะมาไหมนี่ <laughs> ริมตลิ่ง โอ้ยโน เอาขึ้นมาใหม่เอาขึ้นมาใหม่ จัดมุมก่อน ความดำเกิน ไว้แต่ไกลขึ้นนะรอบนี้ไกลขึ้น หรือว่าลองแบบคว่ำๆ เฮ้ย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 ตึงแล้วตึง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  เอาแค่นี้ก็พอแล้ว หรือว่าต้องไปถึงนู่น เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ จะได้ปลา เป้าหมายคือตัวเบ้งๆเท่านั้น
ทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับเนื่องจากพวกเรากว่าจะกางเต็นท์และดักปลากันเสร็จก็เป็นเวลา 5:30 กันแล้วนะครับซึ่งพวกเราก็ได้สั่งหมูกระทะเตรียมไว้แล้วด้วยโดยจะสั่งเป็นชุดกลางมาในราคา450 บาทแต่ถ้าใครสั่งเป็นชุดเล็กก็จะมีราคาชุดละ350 บาทนะครับหรือหากใครที่กลัวจะกินไม่อิ่มนะครับก็จะมีชุดใหญ่ในราคา550 บาทครับนอกจากนี้นะครับพวกเรายังสั่งเป็นส้มตำมากินกันด้วยแต่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าแซ่บหลายเด้อเผ็ดสะใจสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดแน่นอนครับ
เฮ้ยนี่ไงอ๋อเขาใช้หมูสามชั้นล่อไปก่อน มาลงเลย
เอานี่ไหม เอานี่ไหม
ฮะ ฝากเทข้าวไว้หน่อย ฉันชอบกินหมูกระทะกับข้าว คืนนี้ขอเป็นหมูกระทะก่อนละกัน เหนื่อยมากเลย คงทำกินไม่ทันละ
そうですね。
หมดไหมหรือครึ่งหนึ่ง หมดไหมหรือครึ่งหนึ่ง
หมดเลย สั่งมาตั้ง2ถุงข้าวเปล่า อย่าเอาแต่กินขนมนะเดี๋ยวอิ่ม เดี๋ยวอดกินนะ ว่ายติดกระทะติดกระทะ โอ้ยไม่มีมันติดกระทะ
สุกยังอ่ะ
เอาขึ้นมา คงสุกแล้วล่ะ เรียกว่าไหม้ดีกว่าไหม
อ่ะ กินได้ยัง
เอาเลย ขึ้นเลย
สุกใช่ปะ
สุกอยู่ สุกจนจะไหม้แล้ว
ได้เนี่ย
มันย่างไม่ทัน อร่อยกินกับข้าว ส้มตำ
เผ็ด
อร่อย
เผ็ดจัดจ้านมาก
เผ็ดถึงซวงเลยอะ
อืม ลืมบอกเขาว่าไม่ต้องเผ็ด
และนี่นะครับก็จะเป็นวิวของริมแม่น้ำแควใหญ่นะครับ โอ้สวยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นภูเขานะครับ แหมแต่เมื่อกี้นะครับมีเสียงชะนีร้องด้วยครับ เรียกว่าโอ้โหดูแบบธรรมชาติเลยครับที่นี่ ผมแบบถูกใจมากเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:46 น.อุณหภูมิ 22.8 องศาความชื้น 87% นะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในตอนเช้านี้กันดีกว่านะครับ ทุกคนครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับที่จริงแล้วผมอยากจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยเพราะว่าเมื่อคืนนี้โหดาวสวยมากบอกเลยเสียดายมากเลยครับที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมดันเป็นตะคริวนะครับเป็นขวานวดให้คุณป้อมนวดเสร็จปุ๊บมาซ้าย พอนวดซ้ายมาขวาแบบโอ้โหเมื่อคืนลุกไม่ได้เลยครับ สำหรับบรรยากาศนะครับก็อย่างที่เห็นเลยครับเขาจะเป็นแม่น้ำแควแล้วก็ นู่นนะครับยอดเขา แหมสวย เสียงชะนีก็หยุดร้องไปด้วยเสียดายมากเลย โหในน้ำมีปลาด้วยนะครับปลาอะไรไม่รู้ยาวๆนั่นนะครับ
มันไปกินตรงนั้นเปล่า
เฮ้ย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 
มีสองตัวเธอ ดิ เฮ้ยมันไม่กินอ่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเอามุ้งดักปลาขึ้นก่อนนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า มานี่ เฮ้ยอะไรเต็มเลย เฮ้ยอะไรเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยได้อะไรมั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  ได้อะไรเนี่ย ไหนดูสิมีอะไรมามั่ง โอ้โอ ป่าว่างเปล่า <laughs> ไม่มีอะไรในนี้เลย <laughs> เห็นคุณลุงเจ้าของร้านนะครับบอกว่ามันช่วงนี้นะครับป่ามันไม่ค่อยกินเบ็ดด้วยนะครับ เสียดายจังเลย ไม่ได้อะไรเลยอะ ว่างเปล่ามาก
ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันดีกว่านะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะครับจะเป็นชาชูราเมงนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมได้มีการเตรียมหมูมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นหมู3ชั้นที่ผมเลาะหนังออกไปแล้วแล้วก็เอาไปต้มให้สุกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเรามาที่นี่เราก็จะทำแค่ น้ำชาชูนะครับสำหรับแช่หมูไว้แล้วก็มาต้มเส้นกับอุ่นน้ำซุปนะครับอันนี้น้ำซุปที่ผมใช้ต้มหมู3ชั้นนี้นะครับ ก็เพียงเท่านี้เราก็จะได้ราเมงแล้วครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อัตราส่วนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เป็นซับนะครับด้านข้างนี้เลย เริ่มจากเปิดน้ำก่อนนะครับ <laughs> เริ่มจากเปิดแก๊สก่อน <laughs> เหมือน ครับในนี้ผมใส่น้ำลงไปแล้วนะครับจากนั้นผมใส่ขิง นี่จะเป็นคอมบุนะครับ เป็นดาชิโมโตะคอมบุนะครับก็คือตัวผง ดาชิโนโมโตะ รสสาหร่ายนะฮะ เราจะใส่ลงไปเลยหมดซอง จากนั้นก็ใส่ นี่ลงไปเลยต้นหอมนะครับ จริงๆเขาจะใช้เป็นเนงินะครับที่เป็นต้นหอมขนาดใหญ่ครับ แต่พอดีว่าผมไม่ได้ซื้อนะครับผมจะใช้เป็นต้นหอมไทยนี่ครับมันหาซื้อง่ายในราคาถูกแต่ใช้แทนกันได้ครับ จากนั้นก็ใส่นี่นะครับโชยุ ผมตวงไว้แล้วนะครับ200มิลลิลิตรกับน้ำเปล่านะครับ800มิลลิลิตร ตามด้วยเกลือ ประมาณ ครึ่งช้อนชาไปก่อนเดี๋ยวอัตราส่วนนี่เราสามารถไปเพิ่มตอนท้ายได้อะฮะ ซึ่งผมจะทำเป็นสรุปไว้ให้นะครับ ก็ บีบด้านข้างไม่ใช่กด <laughs> เมื่อกี้ดาชิโนโมโตะใช่ไหมอันนี้อายิโนโมโตะ เฮ้ยกดเพลินอีกแล้ว <laughs> ไม่ไหวเลยเรา ตามด้วย นี่นะครับ พริกไทย ไม่ต้องใส่เยอะมากครับจากนั้นเดี๋ยวต้มเขาจนสุกเลยนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ใส่หมูลงไปได้เลย นี่หมู ลงไป ลงไป เมื่อสักครู่นี้นะครับลืมใส่น้ำตาลนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะครับ โอเค ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนเดี๋ยวมันสุกแล้วเราค่อยมาชิมอีกทีหนึ่งครับ ทุกคนครับหลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับก็ทิ้งเขาไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับซึ่งผมทิ้งมาแล้วประมาณ3นาทีนะครับถึง5นาทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปิดไฟและแช่เขาไว้อยู่อย่างนี้นะครับ โอเคปิดไฟเลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นกัน ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันต่อเลยนะครับอันนี้ผมใส่น้ำไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับซึ่งเส้นตัวนี้นะครับผมจะซื้อเป็นเส้นราเมงนะครับของยี่ห้อ คิสึเมงนะครับคิสึเมงซึ่งเขาเขียนไว้ว่า ใช้เวลาในการต้ม3นาทีนะครับเหมือนมาม่าเลย <laughs> ง่ายดีครับโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับเขาเขียนไว้3นาที ใช่ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนนะครับค่อยมาใส่เส้นต้ม ทุกคนครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่เส้นลงไปต้มกันนะครับเริ่มจากใส่เกลือลงไปก่อนเลย ตามด้วยเส้นนะครับ ตอนนี้เขาจะยังไม่อืดนะครับเพราะเขาเป็นแค่เส้นแห้งๆเดี๋ยวพอต้มไปสักพักหนึ่งเขาจะดูดน้ำและอืดตัวขึ้นนะครับจากนั้นเดี๋ยวจับเวลานะครับ3นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็ต้มมาได้3นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะครับว่าเส้นเขาสุกหรือยัง สุกแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นเลยนะครับ ว้าว ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาต้มน้ำซุปกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นน้ำซุปที่ผมต้มกับหมู3ชั้นก่อนมาที่นี่นะครับตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะต้มนี่ทิ้งไว้ระหว่างนี้ ผมจะหั่นไข่แต่งหน้าก่อนเลยนะครับ โอเค โอ้ โอ เค ต้นหอมใส่ไปก่อนนิดนึง โอเคหมูชาชู แล้วก็นารุโตะมากิ โอเค หนาๆไปเลยมา รุโตะมากิ น้ำเดือดแล้วครับใส่คนอร์ได้เลยคนอร์นี้จะเป็นคนอร์ไก่นะครับใส่ลงไป ไว้ เบาไฟ หลังจากที่เราใส่คนอร์ก้อนซุปไก่ลงไปแล้วครับเดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยเอาซอสชาชูเนี่ยนะครับใส่ลงไปในชาม แล้วค่อยตามด้วยน้ำซุปนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับ ทุกคนครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่รอคอย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าอย่ารอช้าสิ่งแรกที่เราควรทำคือเดี๋ยวใส่นี่นะครับลงไปในนี้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมชิมก่อนนะครับรสชาติเขาออกมายังไง อร่อย ใช้ได้หอม นี่แหละชาชู ขยับไปใกล้ๆราดลงไปก่อนเลยน้ำซุปชาชู สัก3ทัพพี เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว นี่น้ำซุปที่เราต้ม ราดลงไปเลย ขนาดนี้ โคตรน่ากิน พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งแต่งให้ดูสวยงาม วางลงไปสิครับ รออะไร กินจะ <laughs> ลมปิวดินะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาใส่สาหร่ายเรื่องนะครับลมมันพัด <laughs> โอเคนะครับ ราชาชูราเมงนะครับก็เพียงเท่านี้นะครับขั้นตอนเขาดูเหมือนยุ่งยากแต่จริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากครับถ้าเราเตรียมมาจากที่บ้านสามารถนำมาทำใน camping ได้ โอ้ยสาหร่ายติดคอ โอเคเดี๋ยวเรามารับประทานกันเลยดีกว่า ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวลานกางเต็นท์กันดีกว่านะครับสำหรับที่ลานกางเต็นท์นายฮ้อยนะครับจะมีแคร่ที่อยู่ริมน้ำนะครับทั้งหมด9แคร่นะครับซึ่งของเราจะกางกันอยู่ที่แคร่ที่8นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่แคร่แรกกันดีกว่านะครับไปครับ และนี่นะครับจะเป็นแคร่ที่1นะครับ ซึ่งเขาจะ เป็นแคร่ที่ใหญ่นะครับแคร่ที่1จะใหญ่มากเลยและหลังคาจะเป็นมุงจากนะครับแต่สำหรับแคร่ที่2นะครับจะเป็นหลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับสำหรับใครที่ เป็นเต็นท์แบบไม่ทนน้ำนะครับก็สามารถกางที่ตรงนี้ได้แต่ก็ต้องทนหน่อยนะครับบางทีในช่วงเที่ยงนะครับเมทัลชีทมันก็จะร้อนหน่อยนะครับแต่พูดถึงในเรื่องของกันน้ำไม่ต้องห่วงครับว่าเต็นท์เราจะโดนน้ำปลอดภัยแน่นอน ผมว่าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่พื้นที่เขาก็จะเล็กกว่าแค่นั้นหน่อยนะครับสำหรับเต็นท์เล็กก็ไม่มีปัญหา ครับและเต็นท์ที่ และแคร่ที่3นะครับ ก็จะมี เป็นหลังคา เหมือนกันเมทัลชีท แคร่ก็ไซส์เท่ากันเลย2 กับ 3ไซส์เท่ากัน แล้วก็ 4นี่4นะครับแค่ที่4จะเป็นเมทัลชีตเหมือนกันครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าฝนจะรั่วลงมานะครับ และสำหรับถังนั้นนะครับถ้าใครสงสัยนะครับก็จะเป็นถังสำหรับใครที่มาตกปลานะครับเขาบางทีจะลงไปตักน้ำมันก็ลำบาก คุณลุงท่านก็เลยทำเป็นถังน้ำมาผูกกับแค่ไว้ให้เพื่อให้โยนลงไปตักน้ำกันครับจะได้สะดวกสำหรับคนที่จะผสม เหยื่อปลานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูแค่ต่อไป แค่ที่5ครับนี่ครับ ซึ่งทุกแค่นะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟให้ทุกแค่เลยนะครับ <laughs> ตากล้องโดนน้ำฉีด <laughs> นะครับ แค่ที่6ครับ และนี่ก็จะเป็นแค่ที่6นะครับ ตามมาเลยตากล้อง และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากทำอาหารเองนะครับก็สามารถสั่งอาหารจากข้างนอกเข้ามาส่งได้เช่นกันนะครับโดยจะมีรายละเอียดดังนี้เลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะพายเรือนะครับที่นี่ก็มีเรือให้พายด้วยนะครับแต่ก่อนจะพายเรือหรือลงไปเล่นน้ำนะครับก็จะต้องใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับแต่ถ้าไม่ใส่ไม่สามารถลงไปเล่นได้นะครับ และสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของลานหญ้านะครับหากใครที่จะไม่กางตรงแค่ก็สามารถมากางบนหญ้าได้นะครับก็พื้นก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับเพราะเขาเป็นหญ้า และตรงนั้นนะครับเขาก็จะรดน้ำต้นไม้เพื่อให้หญ้าไม่ตายนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับและสำหรับใครที่ไม่อยากกางบนหญ้าก็ยังมีอีกนะครับกางบนแคร่แต่อยู่ตรงโซนหญ้าเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับก็จะเป็นนี่นะครับ มีทั้งหมด4แคร่เลยนะครับ และสำหรับห้องน้ำนะครับทุกคนที่นี่จะมีห้องน้ำแยกระหว่างชายหญิงนะครับฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำชายซึ่งฝั่งห้องน้ำชายนะครับก็จะมีทั้งหมด3ห้องโดยห้องที่1นะครับห้องนี้นะครับทางด้านขวาจะเป็นห้องอาบน้ำพร้อมสุขภัณฑ์แบบนั่งยองนะครับส่วน2ห้องนั้นนะครับ จะเป็นห้องอาบน้ำแต่สุขภัณฑ์จะเป็นชักโครกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของผู้หญิงกันนะครับสำหรับฝั่งผู้หญิงนะครับก็จะมีอยู่3ห้องเหมือนกันนะครับแต่เขาจะแบ่งแยกออกมาเลยนะครับจะไม่ติดกันซึ่งทั้ง3ห้องนี้นะครับก็จะใช้สุขภัณฑ์แบบชักโครกอาบน้ำก็จะเป็นฝักบัวเหมือนกับผู้ชายเลยนะครับภายในก็จะมีที่วางสบู่นะครับแล้วก็ตะขอแขวนเหมือนกันครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับลานกางเต็นท์นายฮ้อยแคมป์ซึ่งที่นี่นะครับผมว่าก็บรรยากาศดีนะครับเพราะอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่ด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามเขาก็เป็นภูเขาด้วย ในตอนช่วงเช้านะครับก็จะได้ยินเสียงชะนีผมว่าก็เป็นอีกลานหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลยเหมาะสำหรับคนที่ตกปลาด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งที่นี่คุณลุงก็ใจดีมากด้วยโอ้โหแบบ ผมว่าโอเคฮะตอบโจทย์ผมเหมือนกัน ถ้าไงก็ฝากลานนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์ที่นี่ก็โทรไปที่เบอร์นี้หรือว่าจะเข้าไปจองผ่านทางเพจก็ได้นะครับ
ทุกคนครับสำหรับ EP ที่ 40 นี้ก็ได้เวลาหมดสนุกกันแล้วสิกันอีกแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบในการรีวิวของพวกเราและยังไม่เคยกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนก็สามารถกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนให้ทราบกันครับหรือหากท่านใดที่อยากจะบอกอะไรกับพวกเราก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่เราจะจบคลิปกันกบและคุณป้อมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ให้กับช่องของพวกเรากันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ที่ 41 กันอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ